สวัสดีครับผู้ชมทุกคนวันนี้ช่อง Speedster Squad จะพาทุกคนมาพบกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดังระดับโลก New Holland กับรุ่น ที ที สี่จุดเจ็ดห้า ปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ทั้งในด้านความแข็งแรงประหยัดน้ำมันและความสบายในการใช้งานรุ่นนี้ถือว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงในหลายประเทศ และเมื่อถูกนำมาปรับให้เหมาะกับสภาพงานเกษตรของบ้านเรา ยิ่งทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นไปอีก สำหรับ New Holland TT สี่จุดเจ็ดห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มากับดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและทันสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรง ไฟหน้าขนาดใหญ่ช่วยให้การทำงานในเวลากลางคืนสว่างชัดเจนมากขึ้น โครงสร้างโดยรวมยังคงความทนทานตามสไตล์แทรกเตอร์ยุโรป แต่ก็ถูกปรับให้เหมาะกับงานในท้องไร่ท้องนา ทั้งการไถการลากหรือแม้แต่การทำงานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายชนิด หัวใจสำคัญของรุ่นนี้อยู่ที่เครื่องยนต์ขนาด เจ็ดสิบห้า แรงม้าที่ให้ทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ดีเซลคุณภาพสูงพร้อมระบบฉีดเชื้อเพลิงที่แม่นยำ ทำให้มั่นใจได้ว่าทั้งแรงบิดและกำลังจะมาแบบเต็มๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังรักษาความคุ้มค่าเรื่องการใช้น้ำมันได้เป็นอย่างดี เกษตรกรที่ต้องทำงานต่อเนื่องทั้งวันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องต้นทุนเชื้อเพลิงมากเกินไป อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเกียร์ที่ให้มามากถึง สิบสอง เกียร์เดินหน้าและ สิบสอง เกียร์ถอยหลังทำให้ผู้ขับเลือกใช้ความเร็วและแรงได้ตามลักษณะงานจริง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ต้องการความเร็วต่ำแต่ใช้แรงบิดสูง หรือการขับเคลื่อนในพื้นที่กว้างๆที่ต้องการความเร็วมากขึ้นทุกอย่างสามารถปรับได้อย่างอิสระ แถมระบบเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อก็ทำงานได้ดีเยี่ยม ช่วยให้สามารถลุยได้ทั้งทางดิน ทางโคลนหรือพื้นที่ลาดชัน ในด้านความสบาย New Holland TT สี่จุดเจ็ดห้า ก็ไม่แพ้ใครห้องโดยสารกว้างขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบมาอย่างดีเพื่อลดแรงสั่นสะเทือน มีระบบกันสะเทือนที่ช่วยให้ผู้ขับทำงานได้ยาวนานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า พวงมาลัยบังคับเลี้ยวมีระบบไฮดรอลิกช่วย ทำให้การหมุนพวงมาลัยเบาและควบคุมได้ง่ายขึ้นแม้จะบรรทุกหนัก แผงควบคุมก็ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานสะดวกไม่ซับซ้อนคนที่ไม่เคยขับแทรกเตอร์มาก่อนก็สามารถเรียนรู้ได้ในเวลาไม่นาน เรื่องระบบไฮดรอลิกก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ New Holland รุ่นนี้มีกำลังยกสูงสุดกว่า สามพัน กิโลกรัมทำให้รองรับอุปกรณ์การเกษตรได้หลายรูปแบบ ทั้งผานไถโรตารี่หรือเครื่องจักรพ่วงอื่นๆ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบต่อพ่วงแบบ สาม จุดก็แข็งแรงและใช้งานง่าย เพิ่มความสะดวกในการเปลี่ยนหรือปรับอุปกรณ์ต่างๆ การบำรุงรักษาก็ถูกออกแบบมาให้ทำได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิกหรือกรองอากาศทุกอย่างถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก ลดเวลาในการดูแลรักษาและช่วยให้แทรกเตอร์อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเสมอ สิ่งที่ทำให้ New Holland TT สี่จุดเจ็ดห้า น่าสนใจมากสำหรับเกษตรกรไทยคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีจากต่างประเทศกับความต้องการจริงของผู้ใช้ในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบให้ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น การเลือกใช้วัสดุที่แข็งแรงทนทาน และการปรับระบบต่างๆ ให้เหมาะกับงานไร่นาหลากหลายประเภท ทั้งข้าวอ้อยมันสำปะหลังหรือพืชสวน ถ้าเปรียบเทียบกับแทรกเตอร์ในระดับใกล้เคียงกัน TT สี่จุดเจ็ดห้า จะมีความได้เปรียบในเรื่องความนุ่มนวลในการขับขี่ และระบบควบคุมที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้มากกว่า หลายคนที่ได้ลองขับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกสบาย ไม่แข็งกระด้างเหมือนแทรกเตอร์รุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน อีกทั้งยังได้ความเชื่อมั่นในชื่อเสียงของ New Holland ที่เป็นแบรนด์เก่าแก่ระดับโลก สำหรับราคาแม้จะอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางสูง แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความทนทานและประสิทธิภาพการทำงานแล้วถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเพราะนี่คือการลงทุนระยะยาวที่จะช่วยให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น ประหยัดเวลาและสร้างผลผลิตได้มากกว่าเดิม สรุปแล้ว New Holland TT สี่จุดเจ็ดห้า ปี สองพันยี่สิบหก คือแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องพลังงาน ความทนทานและความสบายเหมาะสำหรับเกษตรกรไทยที่ต้องการเครื่องจักรคุณภาพสูง ใช้งานได้ยาวนานและช่วยลดต้นทุนในระยะยาวใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์คู่ใจไว้ทำงานในไร่นา รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือการรีวิวจากช่อง Speedster Squad ของเราหากเพื่อนๆคนไหนเคยมีประสบการณ์ใช้งาน New Holland TT สี่จุดเจ็ดห้า หรือแทรกเตอร์รุ่นอื่นๆอย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่าความเห็นกันมาได้ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวรถและเครื่องจักรกลทางการเกษตรรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำ